กรอกข้อมูลของผู้สมัครสมาชิก ใส่ชื่อ นามสกุล อีเมล พาสเวิร์ด คลิกลงทะเบียน เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว หน้าเว็บจะขึ้นบัญชีของฉัน จากนั้นให้กดเครื่องหมายที่อยู่ขวาบนตรงนี้ จากนั้นให้เลือกเมนูผลิตภัณฑ์ เราจะเข้ามาสู่หน้าสินค้าทั้งหมด เลือกสินค้าที่เราต้องการโดยกดที่หยิบใส่ตะกร้า เมื่อเราเลือกสินค้าตามที่ต้องการแล้ว กดที่ดูที่ตะกร้าสินค้าเพื่อไปยังขั้นตอนการชำระสินค้า ใส่จำนวนตามที่เราต้องการสั่งซื้อ ใช้คูปองส่วนลด สี่ร้อย บาท พิมพ์คำว่า โอ เอ็น เอ็ม ไอ เอ็น ดี หนึ่งห้าเก้า และกดใช้คูปองได้เลย จากนั้นกดที่สั่งซื้อและชำระเงิน หลังจากนั้นให้เรากรอกรายละเอียดที่อยู่เพื่อจัดส่ง เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนการกรอกรายละเอียดเพื่อจัดส่งแล้ว เลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อเลือกวิธีการชำระเงิน จากนั้นกดที่ Continue to Payment โอนเงินเพื่อชำระสินค้า เพียงเท่านี้เราก็ได้สินค้าที่เราต้องการด้วยวิธีที่แสนจะง่ายดายแล้วค่ะ